สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดที่มารายได้พีชอีทแหลกเสี่ยงชีวิตเอากระเพาะเข้าแลกเรียกได้ว่าบุคคลที่เรากำลังพูดถึงคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากทั้งในวงการนักกินยูทูบเบอร์และเน็ตไอดอลในคนเดียวกันเขาคนนี้มีชื่อเล่นว่าพีชชื่อจริงว่าภูณทัศน์วิวัฒน์พัฒนอนันต์นักกินจุของประเทศไทยที่เขาได้สร้างความอึ้งทึ่งเสียวให้แก่ผู้คนที่ได้เห็นเขากินมาแล้วมากมายยิ่งไปกว่านั้นเขาถึงขั้นทำให้บรรดาเจ้าของร้านอาหารนั่งกันไม่ติดเก้าอี้เมื่อได้เห็นพฤติกรรมการกินของหนุ่มพีชแล้วต้องคิดไปในทางเดียวกันว่าเอาของที่กินจำนวนเยอะๆไปไว้ไหนกันทั้งๆที่เจ้าตัวไม่ใช่คนที่มีรูปร่างใหญ่อะไรแต่สามารถกินได้เบอร์เกินไซส์มากๆนับว่าเป็นโชคดีของคนไทยที่ประเทศของเรามีแต่อาหารอร่อยๆเต็มไปหมดและการกินแหลกของหนุ่มพีชก็เสมือนการชี้เป้าร้านเด็ดร้านดังให้ผู้ชมที่ได้รับชมต้องอยากไปกินให้ได้สักครั้งในชีวิตเรียกได้ว่าเป็นการทำรายการแกล้งร้านอาหารให้ตกใจในเรื่องของการกินของเขาแต่เขาก็ตอบแทนโดยการโปรโมทร้านให้ไปในตัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเนื่องจากหนุ่มพีชก็เป็นยูทูบเบอร์หรือเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงและมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากในปัจจุบันทำให้การทำรายการของเขาเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและเกิดประโยชน์ต่อผู้ชมที่จะได้รู้จักร้านกินใหม่ๆและได้รับความบันเทิงในการชมช่องพีชอีทแหลกอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นชมสุดๆหลายคนคงสงสัยว่าเขากินได้เยอะได้จุขนาดไหนเราตอบให้เลยว่ากินได้เยอะกว่าคนปกติทั่วไป สามถึงสี่ เท่าหรือมากกว่านั้นเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเขาสามารถกินติ่มซำได้ถึงหนึ่งร้อยเข่งกินซูชิได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบคำท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ